จังครับ
สวัสดีครับ
อากาศมันให้
นี่ให้พี่น้องชมวิวครับ
ตอนนี้พี่ปูหลับไปแล้วครับ
เรา ออกมาจากทางเลี้ยวเข้าภูทับเบิกแล้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ฝนตกโปรยปลายนะครับ
สวนสามเป็นไงแล้วเงียบแท้สวนสามเนี่ย
เปิด
มาทั้งหมด 5 คันนะครับผม จาก จังหวัดบุรีรัมย์นะ ก็ให้พี่น้องชมบรรยากาศในการ บรรยากาศช่วงฝนนะหน้าฝนเป็นอะไรที่ดีต่อใจนะครับ ข้ามสะพานห้วยตองมาแล้วนะครับผม นี่ก็ มาเจอ FC อยู่ที่ขอนแก่นแต่บ่ได้ถามซื้อ พอเข้าไปออกมาเพื่อไปซ้ำเนาะ ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งจำกันได้ แล้วก็ก่อนมาถึงจุดนี้ก็ได้แวะ นะครับที่ ร้านลาบคนบึงกาฬตรงก่อนที่จะลงมานะครับ เป็นจุดชมวิวเขาเรียกว่าปากช่องนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชมวิวโค้ง วัดผาซ่อนแก้วเนาะ พี่น้องยินไล่ตาหรอวะ ครับ ทุกวันนี้ก็เส้นทางสะดวกสบายเนาะ แต่ก่อนเป็นเลนสวนเดี๋ยวนี้ก็ไม่สวนแล้วนะครับ 96 กิโลไปสู่อำเภอวังทองครับ ขับมาเรื่อยๆ ทีมงาน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะไปเบ็ดเสร็จที่ไหนนะ เดี๋ยวต่อคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า มีโตนพี่น้องเนาะ เอาเจอจังหวะในๆสวยๆผมก็ จะรวมให้นะครับผม โค้งวัดผาซ่อนแก้ว บรรยากาศนะครับผม ดู ว่าทีมเราจะไปไหน ครับขณะนี้เวลา 13:40 น.
จบฝนนี้เศรษฐีฝนมา
นะครับ คณะเรานะฮะ ขับรถนำด่ากันไปต้อยๆนะครับผม
มีหมอกเยอะมาก
ผ่านม่านหมอก บรรยากาศช่วงแต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันไปเนาะนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศสำหรับช่วงหน้าฝนครับ คละเคล้ากันไปเย็นชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นหัวใจ
มาถูกที่ถูกเวลาครับ
ก็ไปตั้งหลักที่เขาค้อนะครับ เขาค้อนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมง 46 นาที
ลำบากมันมีสองเส้นทาง
มีแต่โฟร์วีลไปเลย
โอเคได้ เดี๋ยวผมถอยนิดนึง
บรรยากาศก่อนถึงร้านอาหาร แรลลี่มินิออยนะฮะ กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
มาก
ทางลื่นนะครับ ลื่นนะครับ สัมผัสได้ถึงความลื่นนะครับ เปิดตัวกันลื่นนะครับ ทริปอีกยาวไกลครับ วันนี้เป็นวันแรกครับผม อารมณ์แบบ แล้วก็มาเจอความเจริญ <laughs> ครับบุกป่าฝ่าดงมา และแล้วเราก็มาถึง นี่คืออะไรครับเขาค้อรีสอร์ท สรุปเราจะเข้าโรงแรมก่อนหรือยังไง ติดตามตอนต่อไปครับ
ตรงข้างเกียร์นะครับ กดค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ ลองใช้ดูครับ
มาสอบเทคนิคการขับรถของลูกพี่ <laughs> อันนี้เป็นการใช้เทคนิค
ถึงที่หมายแล้วครับ เราจะจอดได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ จอดเรียงได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่น่าจะมีรถลูกค้าเข้ามานะครับ นะครับ มาเลยครับ มาเลย
เราก็มา
02 ครับ 02 ทางนี้นะครับ ขวา 02 ครับ ซ้ายมาครับ ซ้ายมา มาที่จอดรถนะครับ ซ้ายมาเลย มาที่จอดรถ 03 ก็มาที่จอดรถ ซ้ายครับ ซ้ายมา 04 05 เข้ามาแล้วครับ ซ้าย
ถึงที่หมายด้วยความตลอดปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่เตลิดเปิดเปิงนะครับ ใกล้ถึงที่หมายสั้นกีดีนะครับ ลืมดูชื่อนะครับเมื่อกี้ว่าที่ไหนนะ